สวัสดีค่ะ วันนี้ยายมาเล่าเรื่อง คนใจร้อน แล้วก็ มันน่าจะเป็นเป็นกรรมนะ ทุกคนเชื่อกรรมไหม เออยายเชื่อกรรมอ่ะยายมาเล่าอะไรให้ฟังกันด้วยมีคนคอมเมนต์ยายมายายยายไม่อยากแคปหน้าจอไหมอ่านแต่ก็คอมเมนต์แบบว่าช่องยายทำไมมันมั่วประมาณนี้ แต่ที่จริงถ้าฟังถ้าฟังชื่อช่องยายคือยายเรื่องเล่าถูกไหม ก็คือไม่ไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นเรื่องอะไรยายได้ยินข่าวอะไรยายจดจำอะไรได้ยายก็เอามาเล่าให้ฟังแค่นั้นเอง คุณฟังคุณก็ฟังไปคุณไม่ฟังคุณก็เลื่อนผ่านไปประมาณนี้ ยายไม่ได้รู้สึกอะไรหรอกกับคำมานี่ก็ดีซะอีกยายจะได้รู้ว่าเออ สิ่งที่ยายทำก็มีคนที่ไม่พอใจแล้วก็เบื่อประมาณนี้ขอบคุณค่ะที่ท้วงติงขอบคุณค่ะมาต่อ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  ยายอะ ไปไปตลาด ไปตลาดไปซื้อของไปซื้อกับข้าวประมาณนี้ก็ไปเจอกับพี่สาวลูกพี่ลูกน้องอ่ะ ก็เลยคุยกัน แล้วพอดีแกซื้อของเสร็จแกก็ซื้อของเสร็จพอดีลูกชายแกก็เลยว่า เอาเดี๋ยวป้าผมไปส่ง แกบอกเอ้ย อยู่ไกลนะลูกอยู่ไกลจากตรงนี้นะ ป้ามากับเพื่อนไม่เป็นไรป้ากลับกับเพื่อนก็ได้ ลูกใหญ่ก็ขยันไม่เป็นไรป้าเดี๋ยวผมไปส่ง ก็เลยนั่งกันไปในรถ ก็เลยคุยกันนะคุยไปคุยมาก็มาถึงมาถึงน้องชายของแก ก็เลยถาม เพราะว่าเรารู้จักกันเราพี่น้องกันประมาณนี้แล้วยายไปอยู่ ยายไปอยู่ร้อยเอ็ดนานไงประมาณนี้ก็เลยไม่ได้เจอกันพอดีวันนี้เจอก็ก็ถามแกว่าเป็นยังไงกันบ้างอะไรประมาณนี้ก็สืบสืบสาวราวเรื่องอ่ะ แกก็เล่าเป็นภาษาใต้นะฟังดีๆนะอย่าจะพูดใต้ให้ฟัง แกเลย โอ้มันเดินไม่ได้ตั้งหลายปีแล้ว ยายก็ถามว่า ทำไมถึงเดินไม่ได้อ่ะ อ่าแกก็บอกแกก็บอกกับยายว่า อ่าน้องชายแกอ่ะเป็นเส้นเลือดเส้นเลือดตีบไม่ถึงกับแตกนะเส้นเลือดตีบ แต่ก็เดินเดินไม่ค่อยถนัดเดินได้แล้วแต่เดินไม่ค่อยถนัด ช่วงไส้เวรกรรมมันมั้งแต่ตอนมันนุ่มๆเห็นยัง กับใครมันก็ไม่ฟัง กับใครมันก็เที่ยงเที่ยงทุกอย่างเลย พ่อแม่ก็แลกไม่ได้แล้วก็กินเหล้าแล้วก็ไปเมาพ่อแม่ต้องตามไปจ่ายตังค์เมียต้องตามไปจ่ายเงินประมาณนี้อ่า ประมาณนี้แกพูดเป็นภาษาใต้นะก็คือเวลาเมาก็จะมีเรื่องชกต่อยกับพ่อประจำ แล้วถ้าถ้าที่บ้านเรามีเรื่องมีราวอะไรประมาณนี้นะถ้ามีเรื่องมีราวในบ้านนะก็คู่ก็พูดแล้วก็ คุยให้ไม่ได้คุยให้รู้ไม่ได้เลยก็จะไปมีเรื่องกับคนนั้นเลย กับหมากับแมวอะไรนี่โห เจอไม่ได้เข้าบ้านแกแกจะเฟี้ยงแกจะทำร้ายประมาณนี้เลย แล้วพี่สาวก็บอกว่า สงสัยเวรกรรมมาแล้วมันเคยทำก็ตอนนี้มันเดินก็ไม่ได้กินข้าวก็ลิ้นเต็มปาก ประมาณนี้เดินแค่คือหนังรถเข็นน่ะพอไปถึงหน้าห้องน้ำก็ ค่อยๆเดินก็ไปได้หนังได้ส่วนสักโครกันเข็นรถรถเข็นก็ไปถึงเด็กก็หนังได้ล้างตู้ได้เลยประมาณเนี้ย แต่ว่าโอ้ยมึงไปดูอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวกระทึ่งเดี๋ยวจะพาไปดูมันอยู่บ้านแก่ๆกับผีนี่แหละกับเจ้นี่แหละบอก มันก็อยู่บ้านไกลๆกับเจ้นี่แหละ แต่ว่ากาเจ้ไม่ค่อยอยากไปยุ่งกับมันหรอกสื่อกับข้าวไปตั้งให้มันอย่างทำกับข้าวได้ เหมือนกับว่าเวรกรรมนี่ทำให้มันรู้สึกไงว่าเวลาเวลามันพิการมันถูกซัก มันจะถูกตีคนโน้นคนนี้อะไรประมาณนี้แหละตอนนี้มันเป็นแบบนี้ไงเดินก็ไม่ได้ พูดก็ไม่ชัด ประมาณนี้ ทงใต้เวรกรรมมาแล้วเวรกรรมมันย้อนโทษมันเออไปแลกอ่ะ ก็ ก็พอไปถึงบ้านแกใช่ไหมแกก็เอาของลงแล้วแกก็บอก เห็นว่ามึงค้างไหมจ๊ะ มึงเดินไว้ไหม นั่นไงก็เห็นกระท่อมแกอยู่รถมันเข้าไปไม่ได้มึงต้องเดินเข้าไปรถเครื่องไปได้แต่รถยนต์ไปไม่ได้แกก็บอกว่าโอ้ยเดินได้เดินสบาย ก็ลงจากรถกันลูกชายก็เดินตามหลังยายยายก็เดินไปด้วยก็ทั้งทั้งสามคนอะไรก็เดินไปพอไปถึงสภาพบ้านอ่ะ คือได้กลิ่นเหม็นตั้งเหม็นแบบเหม็นความสกปรกอะนะความหมักหมมมาไม่ได้เหม็นขยะโน่นนี่นั่นคือเหม็นน่ะเหม็นสาบเหม็นสางประมาณนี้เลย ถ้าเป็นคนดีๆก็คงอยู่ไม่ได้ประมาณนี้เหม็นอะ ยายเข้าไปถึงตกใจอะจากคนหนุ่มหล่อแข็งแรง พูดจาฉะฉาน เหลือเหลือผอมเหลือตัวนิดเดียวแล้วก็นั่งอยู่บนรถเข็นพอเห็นยายแกก็ร้องไห้แกก็ร้องไห้นะ จากผิดไปจากคนที่เราเคยนะจองหองยโสโอหังประมาณนี้กับใครๆก็จะทำแบบนี้ไงแต่มานะตอนนี้คือแกเดินไม่ได้ เดินได้เฉพาะเวลาขยับเข้าห้องน้ำใกล้ๆประมาณนี้แล้วบ้านช่องก็รกรุงรัง เขาพี่สาวพี่สาวบอกว่าขายขายที่หมดก็เหลือที่บ้านตรงเนี้ย แล้วก็มาปลูกกระต๊อบอยู่เมียก็หนีไปพร้อมกับลูกอีกคนหนึ่งแล้วลูกอีกคนก็ถูกรถชนตายประมาณนี้ประสบอุบัติเหตุเมื่อหลายปีที่แล้วก็ได้เงินมาหลายตังค์แกก็เล่นไก่ทางภาคใต้จะเล่นไก่นะเล่นไก่เล่นประกาศเล่นวัวชนประมาณเนี้ย ก็เล่นเล่นหมด ก็ตอนนี้ก็ไม่มีก็เหลือที่ที่อยู่กับบ้านหลังเนี้ย พี่สาวแกบอกนะก็เหลือที่ที่อยู่กับบ้านหลังนี้แล้วมึงดูสภาพที่มันก็เดินไม่ได้จากคนที่เคยโอหังยโสโอหัง ด่าพ่อ บริพาทแม่ประมาณนี้กับพี่ๆน้องๆก็คือว่าเข้าไปหมดอะเพราะฐานะดีด้วยตอนนั้นนะแต่มาณตอนนี้คือ ไม่มีอะไรไม่มีอะไรแล้วเหลือแต่บ้านบ้านโทรมๆกระท่อมหลังเล็กๆแกก็พอที่ซุกหัวนอนให้เข็นรถเข็นไปโน่นไปนี่ไปขี้ไปเยี่ยวได้ประมาณนี้ไปไหนก็ไม่ได้ถ้าจะไปไหนก็ต้องมีคนพาไปแต่ไม่มีใครมีคนพาไปหรอก เพราะว่าเขาก็รังเกียจแกหมูหมากาไก่สมัยก่อนนะแกก็ไล่ตีไล่ฆ่าประมาณนี้เลย ยายมันนึกถึงเออมันน่าจะเป็นเวรกรรมย้อนสอนเนาะนะ คนเรานะ ทำเคยทำอะไรไว้นะอย่านึกว่าคุณจะไม่เจอนะ ยายเห็นมาหลายคนแล้วแล้วก็จะเจอ เจอเจอในสภาพที่ต่างกันแต่ก็ไม่ต่างกัน อ่ะสิ่งแวดล้อมหรือการเป็นอยู่เลยไม่ต่างกันคือ บางคนก็ พี่น้องรังเกียจไร้ที่ซุกหัวนอนไปอยู่ตามข้างถนนก็มี เข้าบ้านใคร ไปขอข้าวเขากินกินข้าวเสร็จแล้วเขาก็ไล่ก็มี ที่คนเคยตีพ่อล่อตีพ่อด่าแม่ประมาณนี้แล้วกับพี่น้องอะชิงชังอะดูถูกเขาอะ สุดท้ายอะกรรมมันจะย้อนสอนมาแบบนี้ อย่าคิดว่ากรรมไม่มีนะกรรมมียายไปเจอยายไปเจอพี่น้องของยายคนนี้นะ โหอย่างเห็นและอย่างสงสารอย่างหมดสภาพเลยแกร้องไห้ยายลุกขึ้นมาลูกชายก็เลยยื่นตังค์ให้ สามร้อยรู้สึกว่าลูกจะให้สามร้อยแล้วก็ว่าลุงผมไม่มีนะเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าวันหลังเดี๋ยวถ้าผมมีอะไรแล้วผมจะมาฝากแล้วกันรู้จักที่แล้วเดี๋ยวผมจะมานะ จับมือลูกชายเอาไปกอดไว้แล้วก็ขอบใจมากบอกลูกหลานคนอื่นไม่มาลูกลูกชายเลยบอกยายอ่าลุงลุงอย่าเพิ่งยอผมอย่าเพิ่งยอผมเพราะผมมีงานผมไม่ได้มาบ่อยๆหรอกนะนานๆผมจะเข้ามาสักทีเดี๋ยวจะด่าผมอีก ผมพูดไว้เผื่อวันไหนผมผ่านมา หรือผมเข้ามาผมก็จะแวะไม่ได้มาบ่อยๆนะลุง ลุงอย่าด่าผมนะ แกก็บอกว่าไม่ด่าไม่ด่าเมื่อก่อนนะด่าเก่งแต่เดี๋ยวนี้ไม่ด่าแล้วอุ้ยใครมาก็ดีใจแกบอกไอ้วันมึงรู้จักแล้วมึงมามั้งนะแล้วพี่พี่สาวพี่สาวบอกว่า เจ๊นะแกบอกว่า มันนี่มาหรือได้บ่อยๆแล้วมันก็ค่าฮักเหมือนกันนี่พอเดินได้เอง ไปเล่มันมั่งล่องอ่ะ ตามใครไป รถก็ขึ้นได้นี่รถก็มีที่โยกนี่ไม่ได้ไกลมาถ้ายีไปไปได้ ก็เลยบอก ไปไม่ได้เลยเลยวันเออ ไม่มีมันแค่ไม่มีแรงยกไปถึงมึงแล้วมึงอยู่ไหนอย่างนี้ไม่รู้นะว่ายายอยู่ไหนนะยายก็บอกว่ายายอยู่ซอยหนึ่งนี่เอง ยายบอกว่าอ่ายายรู้อะไรยายพูดใต้นะ เดี๋ยววันรู้แห้งเร็วเดี๋ยววันก็อีมาเองแหละ ถ้าว่างนะไม่ละปังนะว่าจะได้มาบ่อยๆนานๆมาสักที่เดี๋ยวหน้าเดือนทิพย์อาจจะมาสักที่ประมาณนี้ แกก็เลยบอกเออมึงมามึงมึงมาต่อไหนก็ได้ไม่ได้ให้มึงมานี่ ให้มึงมานี่ แล้วทีนี้ อ่า ลูกชายซื้อขนมมา สองสามถุง สองสามถุงไว้กินกับยายเพราะว่าอยู่กันแค่สองคนใช่ไหมหลานชายไปทำงานไปทำงาน แล้วก็ยายก็เหลืออยู่กันสองคน โอ้ยดีใจใหญ่ได้ขนม แต่มันเป็นขนมไทยนะยายก็กินขนมเพราะฉะนั้นทำอะไรไว้นะ เวลามันย้อนนะ มันย้อนสอนน่ากลัวมาก เวรกรรมเนี่ย เนี่ยยายไปเจอมาวันนี้ยายเคยเห็นเมื่อก่อนแกเคย แกเคยหยิ่งยโสโอหังนะแต่ตอนนี้ภาพที่ยายเห็นเมื่อก่อนนั้น เป็นหลายสิบปีนะ กับภาพในวันนี้ที่ยายเจอมันต่างกันลิบลับเลย อย่าลืมนะ ทำอะไรใครไว้อะเวลากรรมย้อนสอนอะมันน่าสงสารมาก แต่ไม่รู้แกจะรู้สึกหรือเปล่านะว่าแกเคยทำอะไรไว้อะแกถึงได้รับผลกรรมแบบสภาพนี้ ใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อยายไม่รู้นะแต่สำหรับยายคือเวรกรรมมีจริงทำอะไรไว้ก็ได้อย่างนั้นอะ ยายอะถึงว่ายายจะเจ๊งจะล้มละลายจะไม่เหลืออะไรเลยนะแต่ยายก็ยังมีลูกที่ดี เพราะยายคิดว่าเพราะว่าเพราะยายช่วยคนไว้เยอะนะยายช่วยคนไว้ ยายก็เลยได้ลูกที่ดี มาตอบแทนบุญคุณมาช่วยเหลือเจือจุนมาดูแลค้ำจุนนะยายว่า ถึงยายจะไม่เหลืออะไรเลยแต่ยายก็ยังมีลูกที่ดี จำไว้นะเวรกรรมมีจริง